มีไม้สองตัวเด็ดรุ่นท็อปนะคะจากค่าย Victor
และ Li-Ning นะคะ เป็นไม้ที่เรียกว่ามาแรงที่สุด
ราคาตัวท็อปทั้งสองตัวเลยก็คือ
แต่ต้องบอกว่าเสียใจนะ คือเป็นไม้ control ที่มันจะค่อนไปทาง
ตัว Halbertec เก้าพัน และ Drive สิบสองนะคะมาชี้กันดีกว่าจะเลือกอันไหนอะ
ว่าใครจะเลือกอะไรสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาไม้อยู่นะคะแล้วก็เลือกไม่ถูกดูรีวิวแล้วก็งงไปหมดไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงดีนะคะก็ทักไลน์มาที่แอด jongnow นะคะเราจะมีทีมงานที่คอยให้คำปรึกษาช่วยคุณเลือกไม้ที่เหมาะกับตัวเองแล้วก็ตีแบดได้สนุกมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะแหวนนะคะ
สวัสดีค่ะ ซันนี่ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรามีไม้สองตัวเด็ดรุ่นท็อปนะคะจากค่าย Victor
และ Li-Ning นะคะทั้งสองตัวนี้เป็นไม้ที่เรียกว่าถ้าสำหรับสาย control อะมาแรงที่สุดในตอนนี้
คือมันจัดอยู่ในตระกูลสาย control นะคะแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นไงเดี๋ยวต้องไปดูให้จบคลิปนี้นะคะก่อนที่จะไปดูรีวิวสำหรับตัว Drive สิบสอง และตัว Halbertec เก้าพัน ที่จะมา battle กันในวันนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะคะปีนี้เราอยากจะได้อยู่ หนึ่งแสน Subscriber นะคะก็นอกจากกดของตัวเองแล้วไปเอาโทรศัพท์ของเพื่อนของพ่อของแม่ของน้องของพี่ทุกคนมากด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กดเสร็จแล้วนะคะก็คืนเขาไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าขโมยเขานะคะและถ้าใครที่อยากจะดูรีวิวแบบเจาะลึกเลยนะคะสำหรับตัว Drive สิบสองเป็นยังไง Halbertec เก้าพัน เป็นยังไงนะคะไปดูใน วี ไอ พี Member ของพวกเรานะคะ
เป็นฉนวนกันความร้อนของยานสำรวจดาวอังคารเนาะ
เล่าเอาไว้ยาวๆคุยสเปคแบบอิ่มอร่อยกินข้าวกินขนมหวานอยู่คาเฟ่ใส่หูฟังนะ
ถูกต้อง
ได้ยาวๆเลยนะคะลุยกันเลยดีกว่าสำหรับตัว Drive สิบสอง และตัว Halbertec เก้าพัน นะคะก็ทั้งสองตัวนี้นะคะก็มีราคาตัวท็อปทั้งสองตัวเลยก็คือ Drive เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ยราคาอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะคะส่วนตัว Halbertec เก้าพัน อยู่ที่ราคา
หกพัน บวกบวกนะของตัวนี้ หกพัน บวกบวกนะคะแต่ก็อาจจะต้องแล้วแต่ช่วงว่ามีโปรมีอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเอาเรนละกันนี่ก็
อืม
หกพัน กว่านี่ก็อยู่ที่ ห้าพัน ปลายๆนะคะ
อืมซึ่งก็ตัวท็อปทั้งสองตัวเลยนะคะเอาเป็นว่าเรามาคุยเรื่องของสเปคก่อนดีกว่านะคะ
อืม
มาที่สีสีสันนะคะเขาก็เรียกกันว่าเป็นฉายานะน้องแซลมอนนะคะว่ายมาจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ
อันนี้น่าจะมาจากแม่น้ำแยงซีเกียง
อันนี้ยังสีเกียงนะ คือตัว Drive สิบสองเนี่ยมันก็จะเป็นสีส้มเนาะส้มก็จะเป็นส้มเหมือนส้มแซลมอนนะคะแล้วก็คำว่า Drive สิบสองเนี่ยก็จะเป็นสีตัวม่วงนะคะก็ถือว่าเหมือนว่าทำสีมาค่อนข้างสวยเลยแล้วก็เป็นวัสดุที่มันเป็นแบบ matte บางรุ่นมันก็จะเป็นเหมือนแบบ feel ที่เคลือบเงาใช่ไหมคะอันเนี้ยพอมันเป็น matte มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือพอเวลาเปื้อนแล้วอ่ะมันจะต้องถูออกยากหน่อยนะคะเนื่องจากมันก็จะติดสีง่ายกว่านะคะแต่ว่าคือสีสันนะทำค่อนค่อนข้างค่อนข้างถูกใจสาวๆนะคะสำหรับแหวนเองนะคะส่วนสีนี้ก็รู้อยู่แล้วนะคะถ้าใครไปดูตัวเก่าก็เป็นเขียวม่วงนะคะ
ใช่ใช่ สวยสวยสวย ใช่ก็จริงๆ
อ่า
Halbertec เก้าพัน ก็ไม่ได้เป็นไม้ใหม่เนาะมันก็เป็นไม้ที่
อืม
control ที่นานแล้วแหละพอสมควรแล้วเราก็มีรีวิวค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเกี่ยวข้องกับตัว
ค่ะ
Halbertec เก้าพัน เนาะ
ถูกต้อง
อันในเรื่องของสเปค
ก็จัดอยู่ในไม้ก้านก้านค่อนแข็งทั้งสองตัวเลย
ใช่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 
นะคะแล้วก็ตัวนี้ นักกีฬาระดับโลกที่ใช้อยู่ชายูจุง
อืม
เจิ้งซิเว่ยที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์ของตัวนี้นะคะ แล้วก็เห็นล่าสุด Halbertec เก้าพัน ก็เอ่อ
เสยิงสวด
ซยิงสวดกับ
ทางชุนมัน
ชันชุนมังอ่าที่ใช้อยู่นะคะ แล้วก็มาที่ตัวสเปคกันบ้างทั้ง สอง ตัวนี้ก็แน่นอนว่าเป็นรุ่นท็อป ถ้าอยากจะไปดู Halbertec เก้าพัน นะคะ ลองไปดูคลิปย้อนหลังได้เราทำรีวิวไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
แต่ว่ามาเจาะกันเบื้องต้นละกันสำหรับตัว เด็ก สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นตัว metallic เนาะมันเป็น metallic carbon นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงขึ้นมาจากตัว ได เก้า เอ็กซ์ นะคะ ตัวที่พัฒนาจาก ได เก้า เอ็กซ์ ขึ้นมาเป็น ได สิบสอง เนี่ยว่ารู้สึกว่าความแน่นหรือความมีประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะมันก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเนาะก็จะทำให้ตีได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตัวเฟรมนะคะ แน่นอนว่าก็จะต้องมีตัวเขาเรียกว่าโฟมที่เอาไว้รองรับการสั่นสะเทือนของเวลาที่เราลูกกระทบกับหน้าไม้อยู่แล้วนะคะ
อืม
มีตัวโฟมฉีดไว้ให้นะคะ ตัว Nano Aerogel นะคะ ที่พี่เปอร์เอาเล่าไว้ในตัว วี ไอ พี คลิปเอาไว้เรียบร้อยนะคะ ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในยานอวกาศนาซาเขาเอามาใช้เลยนะนะคะและในปีสองพันยี่สิบห้า
<laughs> โหไกลมาก
นี้นะคะ ก็เลยได้มีเอามาใช้กับตัว ได เอ็กซ์ สิบสอง นะคะ ก็จะมีหลาย ๆ ตัวเนาะที่จะเป็นเทคโนโลยีของของ Victor เขานะคะ ขอพูดหลัก ๆ แล้วกันนะคะ ถ้าตัวเทคโนโลยีที่แบบไปเจาะลึกเลยเนี่ยวันขอเล่าไว้ใน วี ไอ พี นะคะสำหรับใครที่แบบเอออยากจะฟัง feeling การรีวิวเป็นยังไงนะคะ ก็ขอจะกระชับขึ้นมานิดนึงนะคะ แน่นอนว่าตัวก้านก็จะเป็นตัวก้านกลางค่อนมาทางแข็งเต็ม สิบมันให้สักประมาณ แปดถึงแปดจุดห้า นะคะ
อืม
ตัวนี้เป็นก้านขนาด หกจุดหก นะคะ แล้วก็จะมีตัวเทคโนโลยี ดับเบิลยู อี เอส สามจุดศูนย์ นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเทคโนโลยีของทาง Victor เขาเวลาที่เอามาใส่กับตัวก้านเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้วิถีเนี่ยมันมันมุดลงมันกดลงนะคะ มุดเน็ตหรือเปล่า ไม่รู้มุดเน็ตไหมอ่ะแล้วแต่คนแล้วแต่คนแล้วคนแล้วแต่ผู้ใช้งานนะคะ
อันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่คน
ซึ่ง ดับเบิลยู อี เอฟ สามจุดศูนย์ เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันอยู่ในไม้ตัว ได สิบสอง ไม้แรกนะ มันเป็นไม้ที่เอ่อเคยใส่ไว้กับไม้รุ่นก่อนนี้อย่างเช่น
เอส เอส Plus
อ่า Aura Speed เอส เอส Plus นะคะ ที่ใช้เทคโนโลยีตัวนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงสำหรับตัว ได เก้า เอ็กซ์ ที่ขยับขึ้นมาเป็น ได เอ็กซ์ สิบสอง นะคะ ก็คือจะมี Power Ring Pro นะคะ ที่จะอยู่ในกรวยของตัวไม้ Victor นะคะ ใส่เข้ามาเพื่ออะไรเพื่อทำให้เวลาที่พอมันเป็นด้าม free core ว่ามันมี space อะไรบางอย่างที่พอมันเป็นพลาสติกมันจะมี space คือใส่ให้มันแล้วเวลาตีแล้วมันแน่นขึ้น
อืม เขาว่าอย่างนั้นนะ เขาว่าอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ถามว่า feeling จริง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามันช่วยไหมเนาะมันช่วยไหมนะคะ
อืม อืม แต่บอกไว้ก่อนนะคะ คือจากที่ตีตัว Halbertec เก้าพัน นี่คือเป็นไม้ที่แบบเข้ามือมานานมากแล้ว แล้วก็มีคนบอกว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก คาดหวังสูง คาดหวังสูง เดี๋ยวต้องมาลองดูว่า
โอเค
feeling เป็นยังไง
มา มาเลย
ไอ้ยะ
หลังจากที่พวกเรานะคะก็เมื่อยแขนมากนะคะโหรีวิวตบแบบเมื่อกี้หลายลูกมากนะคะ อยากให้เห็นหลาย ๆ มุมทั้งมุมที่แบบด้านหลังด้วยมุมด้านข้างด้วยจะได้เห็นวิถีนะคะ
อืม ค่ะ
เอามา สอง ตัวนี้นะคะ สเปคลืมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ เราขึ้น N เหมือนกันเลยนะคะ เป็นขนาด N ศูนย์จุดหกแปด นะคะ ขึ้นมาที่ ยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะคะสำหรับแหวนนะคะในมุมมองของการที่ตัวตระกูลของ Drive X เนี่ยมันเป็นสาย control นะ แต่พอมีตัว Drive สิบสอง เข้ามาเนี่ย ขอให้คำจำกัดความของตัว Drive X สิบสอง ก็คือเป็นไม้ คือ feeling มันคือ control control ได้หน้าไม้เร็วกว่า Halbertec เก้าพัน แต่ยังได้ลูกบุกที่มีพลังมากกว่า Nanoflare เจ็ดร้อย คือถามว่ามันเร็วไม่เท่าตัวที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็คือ Nanoflare เจ็ดร้อย แต่ว่ามันเร็วเพียงพอที่แหวนอยากจะบอกมันว่ามันคือ control speed
คือต้องบอกว่าเวลาที่เรารีวิวเนี่ยถ้าให้บอกว่าไม้เนี้ยตบดีหรือไม่ดีหรือเร็ว มันจะต้องมีตัวเปรียบเทียบเหมือนที่แหวนพูดก็คือแหวนก็จะเปรียบเทียบกับสิ่งที่แหวนใช้ประจำนะคะก็ถ้าสำหรับใครที่ตามมาก็จะรู้ว่าเอ้ยแหวนเขาใช้
ใช่
Nanoflare เจ็ดร้อยนะส่วนตัวติงก็จะใช้ตัว Halbertec เก้าพัน มาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเปรียบเทียบระหว่างสาย control ด้วยกันแบบเต็งๆนะตัว Drive เอ็กซ์ สิบสอง กับตัว Halbertec เก้าพัน ตัวนี้ใช้ประจำอยู่แล้ว Drive เอ็กซ์ สิบสอง เนี่ยมันมีความเร็วของหน้าไม้มากกว่าจริงแบบที่แหวนบอกเร็วกว่าจริง
บอกเลยว่าติงเป็นคนที่คาดหวังกับไม้ไดสิบสองสูงมาก
ได้เข้ามากเลยอะแต่ต้องบอกว่าเสียใจนะที่ตัวเองอะคือใช้ไม่ได้มันไม่ใช่ไม่ดีแหวนชอบคือมันจะมีคนที่ชอบไม้แบบนี้มากแต่ว่าตัวเราอะคือมันไม่ใช่ไม่ไม่เข้ากับวงเอาอย่างนี้ดีกว่าคือวงที่เราใช้เป็นคนที่ตีค่อนข้างมีวงมาไม่ได้เป็นคนที่ตีจังหวะสุดท้ายแบบเตี้ยงป้างอะมันก็เลยไม่สามารถแบบรีด speed ออกมาได้จากตัวไม้นี้นะแต่ว่าถ้าสมมติลูกดาดที่เมื่อกี้ลองดาดกันดูนะคะก็คือลูกไหนที่เราใส่ speed จังหวะสุดท้ายอะแบบใกล้ๆถึงแล้วปุ๊บเงี้ยคือลูกมันไปเร็วมาก
เหมือนอารมณ์พวกใครที่ใช้ เอส เอส Plus อยู่อะแล้วมันต้องใช้
ใช่
speed ตอนสุดท้ายอะ มันคือไม้ control ที่มัน speed ได้ไวในช่วงจังหวะสุดท้าย
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็ไม่แปลกใจที่ทำไมพรีเซนเตอร์อย่างเจิ้งซิเว่ย
ถึงเป็นเจิ้งซื่อเว่ยใช
ถึงเป็น่ คือสไตล์ character การตีความไวของเขา คือ
ใช่
บวกกับสาย control มาเขาใช้อาร์
ใช่
สิบเอ็ด Pro มาเนาะแล้วก็มาเป็นตัวนี้เหมือนว่ามันได้ speed มันได้ control บวก speed
อืมใช่ใช่ใช่แต่ว่าในส่วนของลูก
อืม
save มันก็โอเค ถ้าสำหรับตัวเองก็รู้สึกว่ามันมันก็เป็นไม้ที่ save ได้นะคะเอ่อเทียบกับ Halbertec เก้าพัน อย่างเงี้ยคือโดยภาพรวม Halbertec เก้าพัน จะเป็นไม้ control ที่ส่วนตัวคิดว่า control แบบ control จริงๆ คือทุกลูกตีง่ายทั้งหมด แต่ว่าอาจจะไม่ได้เด่นจัดแต่น้ำหนักมือที่เราใส่ลงไปอ่ะมันมันได้หมด ถ้าเทียบกับตัวนี้ตัวนี้เหมือนที่แหวนบอกเห็นด้วยเลยก็คือเป็นไม้ control ที่มันจะค่อนไปทางไว เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกข้างบนอย่างเช่น ลูกตบคือตบไม่ได้เลย ตบแล้วมันเหิน
ติงอะตบไม่ได้เลย
ตบแล้วเหินมากจากปกติพี่เปอร์บอกว่าอู้ดูไกลๆอันนี้ตบแล้วคือลูกตบแบบครึ่งคอร์ดอะกลางคอร์ดอันนี้นู่นเกือบเส้นหลัง <laughs> มันเอาลงไม่ได้จริงๆ คือเราเราเราบังคับมันลงไม่ได้นะคะ แต่ถามว่าถ้าคนที่มีข้อมือดีๆ และเข้าถึงลูกไวๆ น่าจะชอบไหมนี่นะ
สำหรับแหวนนะ
อืม
เมื่อเปรียบเทียบความ friendly ของตัว Hypertech เก้าพัน และ Drive สิบสอง นะคะ มาชี้กันดีกว่า ว่าว่าใครจะเลือกอันไหนอะ
ว่าใครจะเลือกอะไร
ความ friendly ของทั้งสองตัวนี้ battle กันหนึ่ง สอง สามใช่เหมือนว่าตัวนี้คือ safe คือเอาจริงๆนะ ถ้า safe แบบเวียงเวียงไปมันก็ปิวๆอ่ะเออด้วย speed ความไว
อ่าใช่ใช่ใช่
speed หน้าไม้นะสาม สอง หนึ่ง ถูกต้องนี่เหมือนกัน
<laughs>
ลูกบุกนะ ลูกบุกสาม สอง หนึ่ง
อันนี้บอกแล้วบอกตลอดนะคะแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันวงไม่เหมือนกันก็ตามนั้นอืม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ลูกดาดหนึ่งสองสาม อืมเพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ใช้กำลังตัดสินใจอยู่สองตัวนี้นะ แต่ว่าต้องดูว่าตัวเองจะใช้ไม้อะไรมาก่อน สมมติว่าใช้ไม้สายบุกมา แล้วจะมาเปลี่ยนเป็นตัวไหนดี เดี๋ยวจะยาว เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคะ
อืม
ก็
ค่ะ
ทัก ไลน์ แอดมาคุยกับพวกเรานะคะ ได้ที่ ไลน์ แอด แอด jongnow นะคะ ก็เดี๋ยวจะช่วยกัน consult แนะนำตามสไตล์ภาษาของพวกเรา jongnow ที่เราได้ทดลองกันมานะคะ ก็ในมุมมองของมือสมัครเล่นเผื่อจะเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อไม้ทั้งไม้ที่ไม้แรกไม้สำรองนะคะ ด้วยความที่แหวนเป็นคนที่ชอบเล่นไวไว้ก่อนนะคะ ก็เลยอาจจะถูกใจมาทางตัวหน้าไม้ที่มันหน้าไม้ไวนะคะ ก็ถ้าเทียบสองตัวนี้แหวนถูกใจของตัว Deck สิบสอง มากกว่า คือลูกที่เวลามันมันจวนตัวมันยังพอแบบมันยังพอพอพอเปลี่ยนหน้าไม้ได้ได้คล่องตัวกว่านะคะ แต่สำหรับติ้งคือเป็นสาย control จัดๆเลย
ใช่เป็นสายโยกนะคะโยกคนอื่นชอบเปลี่ยนน้ำหนักบ่อยอย่างนี้แล้วกันหมายความว่าเดี๋ยวหยอดเดี๋ยวตัดเดี๋ยว save เดี๋ยวตบอะไรอย่างเงี้ยคือมันตัวนี้มันจะให้ความรู้สึกที่มัน control ได้ง่ายกว่าถ้าเทียบกับไม้นี้นะเพราะอันนี้พอจะเปลี่ยนจากเปลี่ยนรู้สึกว่ามันเราเราไม่ถนัดค่ะ
ก็จบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ พาพวกเราไปถึง หนึ่งแสน subscriber นะคะ กดปุ่มสีแดงนะคะ ชวนเพื่อนๆมาช่วยกันกดปุ่ม subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะมาฟังรีวิวยาวนะคะ ก็ไปตามไปดูในที่ วี พี Member ของพวกเราได้เช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนใครนะคะที่ยังนึกไม่ออกนะคะก็ add ไลน์มาที่ Jongnow แล้วก็พูดคุยกับเราได้นะคะโดยมีแอดมินที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำตามทุกท่านเลยนะคะ